สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้อยู่กับผมปีเอปันธนาชัยครับซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า นะ ซู โอ้โห ไม่ใช่ฮะมันคือแมปที่มีชื่อว่าซูนั่นเองนะซูนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ผมอยากจะมา เล่นอ่าเล่นให้ทุกคนดูนะว่า แบบเนี้ยมันขึ้นมาแป๊บอ่าอะไรนะ อะไร เคเคเคซึ่งตอนนี้ผมเนี่ย มีตอนเนี้ยทางเกมที่มีแบบใหม่เข้ามานะ ผมอะเคยเล่นไปแล้วนะเป็นแบบที่มีชื่อว่า Escape the Dog Head นะซึ่งแบบนั้นอะผมเคยทำ ช่องเก่าด้วยนะ เพราะ บางเพราะว่ามีคลิปหนึ่งที่ติดลิขสิทธิ์มากอะเพราะว่าผมเอามาจาก เอาเกมมาจากเพลง เพลงอ่ะ Geometry Dash เนี่ยเสือนั้นอะ สะกดถูกหรือเปล่าวะ ก็นั่นแหละ มันติดลิขสิทธิ์นะ chapter หนึ่ง โหลดนานชิบหายเลย เออ เหมือนเราเข้ามาในกรงนะเหมือนเราจะต้อง แบบคนถูกจับนะผมต้องหากุญแจสีแดงเพื่อในการช่วยเหลือนะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงเพลงได้ปะ ดูเหมือนว่า ภาพกราฟิกเพลงนี่มันสามารถแอบตู้ได้ด้วยนี่หว่าเนี่ย กดซ่อนไง แล้วมันออกไงวะ เอ้ย อะไรวะแดงๆอ่ะ อ๋อผม ดูเหมือนว่าเราต้องหากุญแจสีแดงเนาะ มี emote ด้วย อันนี้คือห้องเปล่าๆแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะมี monster ที่เขาฆ่าไปตัวหนึ่งไปตายแล้วนะชื่อว่าเทนเกมมิ่ง มีคนแอบตู้อยู่นะ ต้องหากุญแจสีแดงนะ เปิดให้ประตูเนี่ย ดูเหมือนว่าตรงนี้จะต้องใช้กุญแจสีน้ำเงินไขนะ โหตายไปแล้วเหรอคนนึงเนี่ย ซึ่ง โอเค ดูเหมือนว่าเสียงเสียงสัตว์ประหลาดจะอยู่ใกล้ๆนะ เน็ตมันปิงจังวะ โอ้ จะดูเน็ตเน็ตด้วยนะว่าปิงเท่าไหร่อะไรเงี้ย ดูเหมือนว่าช่วยไปสองคนได้แล้วนะแต่ผมนี่ยังไม่เจอหาอะไรเลย กุญแจสีแดง อืมตายไปแล้วคนหนึ่งละ ประตูก็เปิดยากชิบหายเลย อันนี้คืออะไรว่าจุด จุดอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่ามันสามารถแอบแอบเตียงได้มันไม่ได้แอบเตียงนี่มันนั่งนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ นั่นใช่ปะนั่นปะผมลอง โอเคผมเจอกุญแจไปแล้วนะ ที่ผมต้องทำไงไม่รู้นะ แต่ผมกลัวสัตว์ประหลาดมากเลยนะมันเป็นเป็นสัตว์ที่แบบมีแค่หัวมั้ง ไม่รู้อ่ะเนี่ยผมจะมาไขตัวตัวที่เนี่ยตัวที่ตัวที่สาม ว้าวดูเหมือนว่าเราจะช่วยเหลือมาได้ประมาณสักสามตัวแล้ว แสดงว่าเราก็ต้องหากุญแจมาเพิ่มอีกนะ เอ้ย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 ชิบหายแล้ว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 เฮ้ยประตูเปิดดิวะ โอ้ย สามารถจะช่วยเหลือได้นะ คือเราต้องหาเพื่อนนะ แต่เพื่อนมึงไปไหนก็ไม่รู้ เพื่อนช่วยด้วย ช่วยกูก่อน เออนี่มันสามารถช่วยด้วยกันได้เนาะ ก็ถือว่าดีด้วยนะ มันไม่ได้ตายด้วยว่ะมันล้มลงอะ ล้มล้มหัวเข่ากระแทกอะไรประมาณนั้นนะ คือมันกดซ่อนได้นี่ว่ะ กดซ่อนแล้วมันจะรู้โอ้ยชิบเฮ้ยกุญแจแดง ไปไหนแล้ววะ ผมจะเอาที่กุญแจ หยิบหยิบหยิบดิเอ้ย มันหยิบไม่ติดอะทุกคน ผมกดหยิบไม่ติดอะ เอาไอเดีย เนี่ย ดูเหมือนว่าเราต้องตามสัตว์ประหลาดไปนะเพื่อเอากุญแจ กุญแจอาจจะอยู่ที่สัตว์ประหลาดได้แล้วแล้วประตูมันมันเมื่อไหร่จะเปิดวะนะ โอ้ อันนี้อันนี้มันเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เกมวะ ผมว่าเป็นที่เน็ตอะดูดิดูดูคนเดินก็รู้แล้ว เฮ้ยซ่อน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  อู้เกือบตายแล้วมึงโทรมาหาพ่อมึงอะ โอ้โหเกือบตายแล้วเก็บกุญแจดิเฮ้ยมันเก็บไม่ติดอะโอ้ อะไรวะ มันเก็บกุญแจไม่ติดอะทุกคน เฮ้ยประตูมึงเปิดดิเนี่ยมันไปแล้ว โอ้บ้าไอ้ กล้วยเวนนี่ เอากุญแจมาดิกุญแจติดอยู่ด้านหลังน่ะชิบหายชิบหาย มันหยิบไม่ติดอะทุกคนกุญแจอุ้ยได้แล้วหยิบไปเร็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 วกุญแจ เปิดดิให้ประตูเนี่ย โอ้โห เกมมันแหลกมากทั้งแหลกทั้งเน็ตปิงแล้ว โอ้โหอะไรจะช่วยได้ ใส่เย่ดีได้ละ กี่ตัววะ สี่ตัวนะ เกิด เราต้องหากุญแจแดงอีกแล้วนะ มันมาห้องเดิม ก็อาจจะอาจจะเจอต้องอาจจะเจอห้องเดิมได้นะกุญแจสีแดงอ่ะ โอ้มีตั้งสามห้องนี่ห้องไหนว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ตายมาเนี่ยเพื่อนเวนิงไม่ไม่ช่วยเลยอะ ไอห้องนี้คือไปแล้วคือตายเลยเหรอเนี่ย โอ้ ไอหมาบ้าเอ้ย กุญแจ จะตายแล้วเพื่อนช่วยหน่อย มันอยู่ที่กุญแจมันอยู่ที่หมา แล้วก็เจอไอ้ไอ้ผีหน้าขาวนะมันเป็นลำตัวด้วยเว้ยมันไม่มีแค่หัว โอ้เนาะ นี่หมา โอ้ยอะไรวะเนี่ย เกมมันแหลกอ่ะโอ้ชอบเกม ลืมตก ตกลวงตายอะ ดูเหมือนว่าช่วยได้สามคนนะผมต้องรีบ ไปแอบเก็บกุญแจนั่นแหละสวยนะ จะไป โอ้ยโอ้ยซ่อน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 โอ้ เพื่อน ไปไปไป ช่วยดิ นั่นแหละ ชุบหน่อยโอเคขอบคุณมากนะผมไปช่วยหมอนั่นก่อน ช่วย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  ชิบหายละมันมันมาสองตัวอีกแล้ว โอ้ มึงมาสองตัวอีกแล้วเหรอ เดียนี่ถ่วงเวลาเจอ Titan Cameraman โอ้ยเพื่อนระวังหน่อย เอ้ยเบคอนเอ้ยไม่สิสกายเลอร์มามาตรงนี้หน่อย ตรงนี้ดีอะมึงไม่มา จะบอกว่าตายแล้วยังไม่ตายหรอก โชคดีไป โอเคดูเหมือนว่า Titan Cameraman น่าจะมีกุญแจนะไม่น่าจะมีหรอก no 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 มาดิ ดูเหมือนว่ามันจะมาตรงนี้ไม่ได้นะ นี่ผมจะเล่นผ่านไหมวะ ต้องมาหากุญแจตู้ก็ซ่อนไม่ได้ โอ้ ไม่น่าจะซ่อนได้แหละแต่มันแค่ไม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 ่เปิดตู้ดูเลย กุญแจ เหลือแค่สองอันเนี่ย ที่เราต้องหากุญแจนะ เอ๊ะอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยคืออะไรเพื่อน เฮ้ย โอ้โหอะไรวะ ตรงนั้นข้างหน้ามันมีกุญแจสีแดงอะเพื่อน เพื่อน ช่วยหน่อย ไอ้เพื่อนเร็ว ช่วยกูด้วย ผมรู้กุญแจแล้ว เปิดประตูดิ โอ้อยู่สักไกลเลย เพื่อนมาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ผมเป็นนักหากุญแจเพื่อนตามมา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  กุญแจอยู่ดีเว้ย เฮ้ย มึงตายแล้วเหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ย เพื่อนกุญแจมันอยู่ด้านหน้า ระวัง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย ข้างหน้าไปเลย ค่อยๆ โอ้ยตายแล้วเพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยนะ ช่วยเคยช่วยอยู่ เพื่อน ไอ้เพื่อนเวน ไอ้คานัน cameraman ชุบอะชุบดิอ่ะนี่ไงให้ผู้หญิงคนนี้ชุบไม่ชุบให้กูทำไมไม่ชุบให้กูวะเออได้แล้วพี่ แล้วเราต่อไปไงวะน่ะ โอ้โหตายอะ แล้วมันไปยังไงวะด้านหน้าเนี่ยเพื่อน ชิงชิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็ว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  เร็วเพื่อน เดี๋ยวเราอ้อไม่ตายได้ไงเนี่ย เราต้อง อ่ะ ตายอีกแล้ว โอเคมาเราได้กุญแจแล้วนะเรามา กับห้องตรงกลางอะ นี่ตรงนี้เลยเรามาช่วยอะ ทีนี้ก็เหลือกุญแจสุดท้ายแล้วสิ แต่ผมไม่อยากเจอแมวมาเจอหมาโอ มาทั้งป๊อปแคทมาทั้งดอทโอ้โห ด็อกกี้อะไรสักอย่างอ่านถูกหรือเปล่าหมาด็อกกี้อะไรสักอย่าง ชิบหายแล้ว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 เพื่อนเพื่อนก็แอบตู้เนี่ยเนี่ย ไอแผ่นไม้ เอ้าไม่ไม่นั่งเว้ยไม่นั่งไอ้สัส จะหากุญแจ ไอห้องนี้ผมไม่น่าไปแน่เลย โอ้ ก็นะ อันนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ น่าจะเป็นรูปปั้นธรรมดานะไม่ใช่สัตว์นะ โอ้ยตรงนี้ปะ ไปไหนวะตัวเนี้ย อุ้ยได้ไงเจอแล้วกุญแจ <laughs> เย้ กุญแจกุญแจแล้วนั่นแหละ สิ่งที่รอคอยนะ เล่นมาตั้งสิบห้าทีชิบหายแล้วเพื่อนโอ้ยเวนี่แอบอ้า เพื่อน ยังไม่ตายยังไม่ตายเอา Titan Cameraman อ่ะโอ้ยเพื่อน เพื่อน มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยเพื่อน จะตายแล้ว โอ้โหไอ้ดอกเวนี่ เพื่อนเวรแม่งไม่ช่วยอ่ะโอ้ ไขดิเฮ้ย สักทีจะตายไปนะ ผู้รอดชีวิตแปดคนนะ ให้เราออกไปข้างนอกด้วยนะ อ้าว Titan Cameraman ตายเหรอ คุณจะไปที่ไหน วิ่งดิรอเลย เฮ้ย เลยก็ยังรอดเว้ย นี่แน่ นี่แน่ อะไรขวางทางวะเฮ้ย เตะแม่งดิรอเลย ทางนี้ทางนี้ ไม่ใช่ว่าแม่งเป็นทางหลอก อย่างนั้นเลย เออเออเออเร็ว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 ดิโอ้เกมมันแหลกอะไรขนาดนั้นเร็วเร็วเร็วมันมาแล้วด้านหลังนะ โอ้โหของขวางทาง ไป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 ไหนไงทางออกทางออก อ้าวแล้วไงต่อวะ เอ้าแล้วไงต่อ ไอแผ่นไม้ตรงนี้ สงสัยเหลือเกินน่าว่าละไอแผ่นไม้ตรงนี้ มันน่าสงสัย ใช่ อันนี้มัน มันเหมือนคล้ายๆเรนโบว์เฟนะแนวเนี้ย แบบเนี้ย ทางออกถูกปิดโดยวงกลมเวทมนต์ รวบรวมไอเทมเวทมนต์เพื่อทำลายแมวน้ำ อย่าบอกว่าสัตว์ ชนิดต่อไปคือแมวน้ำนะ อะไรต่อทีเนี้ย เฮ้ย อย่าพึ่งดิ ให้ผมทำไงดีวะโอ้ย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  ไม่ไม่ไม่ กูต้องเอื้อมเอื้อมเข้าไปยิบยิบยิบนั่นแหละสวย โอ้ว้าวฉันได้เจอฉันได้อันหนึ่งแล้ว แมวน้ำไปทางไหนวะ ตรงนี้แม่งไม่ใช่ว่าประตูมันล็อก มันเหมือนว่าอยู่ใต้ดินเฮ้ยซ่อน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 อุ้ยตัวห่าอะไรเนี่ย เห็นไหมวะ เห็นปะวะ ไม่เห็นหรอก ไปเลย ไปเถอะ มันหันกลับมาแน่เลย โคตรเสียวเลยเสียวตูดสุดๆอุ้ยเร็วเจออันหนึ่ง ผมเจออันหนึ่งนะ พยายามต้องพยายามให้มากที่สุดซิงซิงฮ่าฮ่าไม่ได้แดกหรอกใครจะตายบ้างเนี่ยไอ้คนโอ้โห นั่นแหละ <laughs> ได้แล้วอันที่สาม ตอนนี้ก็เหลือ แปดอันนะ อุ๊ยนั่นไงผมเจอละอันหนึ่ง นั่นแหละ มันต้องหาไอ้แค่นี้นี่ว่ะ อันนี้ไม่ได้จะได้ดูอันนี้ผมไม่ได้ดู spoil นะนี่ผมแค่มาเล่นโชว์ ไอ้รอบที่ผมเล่นชิบหายแล้วโอ้ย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 มาดิ ไอ้ไอ้หน้าเหลืองๆที่มันเป็นลูกอีโอ้ อยู่ไหนวะไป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 มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอะ โอ้อยู่นั่นเลย เอ๊ะอะไรเลเซอร์วะนั่นอะ น่ะว่าละ นี่ได้แล้วนะ สนุกเหมือนกันนะเกมเนี้ยตอนนี้ผมเริ่มเล่นเป็นแล้วนะผมไม่ได้ไม่ค่อยจะผมไม่ได้ดู spoil นะ อันนี้ผมยอมรับอะสาบานด้วย <laughs> อาจจะคิดว่าโม้อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่น อุ้ยเกือบตาย ไปแล้วไม่อยู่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 แล้วอีกนิดเดียว ไอ้เพื่อนนี่ก็แอบดูน่าจะกลัวอะไรเกมมันกลัวมันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ยเอ้ย นี่เพื่อนก็ช่วยอยู่นี่ว่ะ เพื่อนก็ เพื่อนผมก็เออนั่นแหละ เป็นคนที่แบบ ก็แบบไม่ได้ทำอะไรตัวเฉยๆเนาะ เดี๋ยวเพื่อนผมผมเจอหนึ่งแล้วอ่ะนี่วางไป นี่ไงวาง ผมมาจากอีไม่ใช่แม่งโอ้ยไม่นะเพื่อนไม่นะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนใช้อะไรอ่ะ ชิบหายแล้ว เพื่อนมันใช้อะไรชุบชีวิตวะ โคตรงงเลย ชิบหายแล้วเพื่อน เอ้ยเอ้ยเปิดดีว่าประตู โอเคตายหมดคู่เลย โอ้รีพาที่ใช้ Robux กี่ Robux วะ ยี่สิบห้าไม่เอาอะกดล็อบบี้ถ้าใครชอบโอเคผมว่าเล่นแค่นี้พอนะผมเล่นไม่ผ่านโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแค่นี้เดี๋ยวบ๊ายบาย